ไทยชุด U19 นะครับพบกับทีมชาติออสเตรเลียนะครับรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ ถือว่าทีมชาติไทยส่งชุดใหญ่นะครับชุดเต็มจัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะครับ โดยนำโดยกองหน้าร่างโย่งนะครับแคแรนไลอันครับจากสโมสรพอร์ตวาเล่ในอังกฤษ ซึ่งตอนนี้ก็เซ็นสัญญาอยู่บุรีรัมย์แล้วล่ะนะครับแล้วก็ ธนกิจโชติเมืองปักนะฮะพงศกรสังขโสภานี่ขึ้นมาจากชุด ทีมชาติ U17 นะฮะ ในการชิงแชมป์เอเชียที่ผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็มีพิคเนต ลาหาวิวัฒน์ที่ยิงแล้ว2ประตูครับ จัดชุดเต็มเลยวันนี้นะฮะทีมชาติไทยเล่นอย่างไม่กลัวเลยนะครับ รูปทรงการเล่นผมดูแล้วดีกว่าทุกแมตช์ที่เล่นมาเลยนะครับดีกว่านัดที่เจอ สิงคโปร์ดีกว่านัดที่เจอบรูไนดีกว่านัดที่เจอมาเลนะฮะ คือเรียกว่านัดนี้ดูแล้วเนียนตาเพลินตานะครับดูแล้วได้ลุ้นนะครับมีโอกาสบุกไปถึงหน้าปากประตูออสเตรเลียบ่อยครั้งแล้วก็ยิงได้หลายครั้งบ่อยครั้งด้วยนะครับ แล้วทีมชาติไทยนะครับก็ได้ประตูนำไปก่อนนะครับจากจังหวะที่ออสเตรเลียพลาดครับส่งคืนหลังนะฮะผู้รักษาประตูเหม่ออะไรไม่รู้ฮะ ปล่อยบอลหลุดจากเท้าครับบอลกลิ้งไหลเข้าประตูไปเฉยเลยครับ นะทีมชาติไทยนำไป 1-0 นะฮะ จากนั้นออสเตรเลียครับ อาศัยรูปร่างที่สูงใหญ่กว่าทีมชาติไทยโดยลูกกลางอากาศชนะทีมชาติไทยได้หมดนะครับ นี่แหละเราเสียเปรียบรูปร่างตรงนี้นะครับเราเล็กกว่าออสเตรเลียออสเตรเลียนั้นล่ำสูงบึกบึนนะครับ แต่เห็นได้ชัดเลยว่าออสเตรเลียนั้นช้ากว่าไทยนะครับไทยมีทักษะดีกว่าออสเตรเลีย มีความพลิ้วมีความคล่องตัวมากกว่านะสามารถเอาตัวรอด ในพื้นที่แคบๆได้ขณะที่ออสเตรเลียอาศัยความใหญ่นะครับเล่นบอลโยนนะฮะผมนึกว่าวิมเบิลดันซะอีกนะครับเล่นเหมือนวิมเบิลดันเลยครับโยนจากกองหลัง ให้กองหน้านะวิ่งแข่งนะครับอาศัยรูปร่างสูงใหญ่เก็บบอลจังหวะ2นะครับแต่ว่าวันนี้ไทยเก็บบอลจังหวะ2ได้ดีกว่าออสเตรเลียครับ มีทรงครับวันนี้ไม่น่าเชื่อเลยฮะออสเตรเลียเก็บบอลจังหวะ2สู้ไทยไม่ได้ครับ ไม่น่าเชื่อนะครับแล้วเรามีโอกาสที่จะเสียประตูนะฮะ เมื่อออสเตรเลียไปพุ่งล้มในเขตโทษนะฮะกรรมการเป่านกหวีดให้เป็นจุดโทษนะฮะแต่ว่าโชคดี VAR แย้งมาว่าลูกเนี่ยให้ไปดูอีกทีมันไม่น่าใช่จุดโทษมันมีการพุ่งล้มนะฮะ การทำฟาวล์นั้นเบามากนะครับกรรมการก็ไปดู VAR นะฮะแล้วก็เปลี่ยนคำตัดสินนะครับยกเลิกการให้จุดโทษไปแล้วก็ยกเลิกใบเหลืองนะฮะไม่ให้ใบเหลืองนักเตะไทยนะครับทำให้ทีมชาติไทยมีกำลังใจฮึดขึ้นมาครับแล้วกลับมาต่อบอลครองเกมได้ครั้งหนึ่งนะฮะ มีโอกาสที่จะไปยิงประตูออสเตรเลียได้นะฮะแต่ว่าติดกองหลังซะก่อนนะครับ ฉะนั้นทีมชาติไทยได้ลูกเตะมุม แต่ก็ทำอะไรออสเตรเลียไม่ได้ครับ เพราะว่า เราเตะมุมอ่ะเราไปเล่นลูกโยนเนี่ยนะฮะจริงๆเราต้องเตะมุมได้ลูกสั้นลูกเลียดเล่นกับพื้นนะครับเท้าสู่เท้านี้ดีกว่านะครับ ถ้าเราไปโยนโดนเขากินหมดครับเพราะว่าเขาตัวใหญ่กว่านะครับโอกาสที่จะมงทำประตูจากลูกโด่งอ่ะยากนะครับกินยากนะฮะ แล้วจากนั้นก็มีการ cooling break นะครับพักกันสักครู่นะให้มาติวแผนการกันใหม่นะครับพอกลับไปลงสนามปุ๊บทีมชาติออสเตรเลียนะครับโดนใบเหลืองไปอีก2ใบนะฮะ โดนใบเหลืองไปอีก2คนนะฮะ เริ่มจะหงุดหงิดแล้วทีมชาติออสเตรเลียนะครับทำอะไรไทยไม่ได้ จ่อเขาแล้วนะครับโยนโด่งก็แล้วนะครับ ทำอะไรทีมชาติไทยไม่ได้เริ่มจะหงุดหงิดกันเองแล้วนะครับทำให้ลูกทรงในการเล่นฟุตบอลนั้นมันเสียไปนะครับกำลังใจเริ่มหมดแล้วนะฮะ จากนั้นผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาในครึ่งแรกทีมชาติไทยยังรักษาสกอร์ นำทีมชาติออสเตรเลียไปได้1-0ครับ มาดูแฟนบอลครับว่าเขาว่าไงกันบ้างครับท่านนี้บอกว่าครึ่งแรกเล่นดีต้องชมวันนี้กล้า press กล้าเล่น ครึ่งหลังเอาให้อยู่นะครับเล่นดีจริงๆครับวันนี้ทีมชาติไทย pressing นะฮะเล่นแล้วก็ ไม่หมดแรงนะครับผมนึกว่ายุบนะแต่ไม่ยุบไม่หมดแรง นี่แหละเพราะว่าสาเหตุเรื่องของระเบียบวินัยที่บุรีรัมย์สร้างเอาไว้นะครับเป็นข้อดีตรงนี้นะครับที่ทำให้ทีมชาติไทยชุดบลูร็อค ไม่ยุบไม่หมดแรงนะครับไปก่อนนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ขอชมขอชมนะฮะกล้าเลี้ยงกินตัวหน่อยหนูนะครับ อัดมั่นอัดมั่นนะ แต่สิ่งที่ขาดเลยคือเรื่องของการเลี้ยงกินตัวการเลี้ยงแหวก2แหวก3แหวก4คนเนี่ย อันเนี้ยไม่เห็นเลยในทีมชาติไทยนะครับ เราต้องปรับปรุงตรงนี้หน่อยนะฮะ เรื่องของการเลี้ยงอ่ะการเลี้ยงกินตัวการเลี้ยง แหวกเข้าไปยิงอ่ะนะฮะเลี้ยงให้เหมือนเมสซี่อ่ะนะดูเมสซี่เขาฝึกยังไงก็ทำแบบเมสซี่อ่ะฝึกแบบนั้นอ่ะ นะครับเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าดูไวเข้าหาบอล มากกว่า3นัดก่อนครึ่งหลังแรงไหวไหมพักวันเดียวการเข้าทำไม่มีความแม่นยำมากนักสงสัยโค้ชซ้อมเล่นเอาผล ไม่เอาใจคนดูเชียร์นะแต่ขอเปลี่ยนแปลงบ้างถ้ารอบสุดท้าย AFC U20 ได้เข้าไปก็ไม่น่าตกรอบแรกนะ คือโค้ชต้องบอกว่าเอเมอร์สันเปเรล่าเป็นโค้ชสไตล์เกมรับนะฮะไม่ใช่โค้ชสไตล์เกมบุกนะครับ ต้องเข้าใจ character ของเขาตรงนี้ก่อนนะฮะ ถ้าเขาเป็นแบบสไตล์เกมบุกเนี่ยเขาจะ ไอ้นี่เลยนะฮะไม่เล่นบอลเน้นผลเลยเน้น entertain เลยใช่ไหมฮะแต่นัดนี้ก็ต้องเน้นผลละนะครับพอนำ 1-0 ก็ประมาณตีหัวเข้าบ้านอ่ะกูจะเข้าชิงอ่ะประมาณนั้นนะครับ แล้วแต่สไตล์โค้ชนะฮะเขาจะวางแผนยังไงนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าวันนี้เล่นดีมากช่วยกันไล่ช่วยกันบีบขาดแต่จังหวะสุดท้ายยังไม่เด็ดขาดใช่ครับเราต้องแก้จังหวะจบสกอร์นะครับมันเป็นทีมชาติไทยทุกชุดเลยนะครับเรื่องของการจบสกอร์ มันไม่เด็ดขาดอ่ะมันไม่ได้โป้งเดียวจอดอ่ะโป้งเดียวแล้วเป็นประตูเลยนะครับทำให้แฟนบอลใจชื้นขึ้นมาอย่างเงี้ย นะแฟนบอลอยากเห็นตรงนี้นะครับปรับปรุงหน่อย พูดไม่รู้กี่พันครั้งแล้วนะฮะ ท่านต่อมาบอกว่าเล่นดีนะทุกคนเลยนะแต่ขอติเรื่องการตัดสินใจจังหวะสุดท้ายหน่อยมันขาดขาดเกินเกินดูเหมือนไม่มั่นใจในการตัดสินใจก็มันอยู่ที่การฝึกซ้อมเลยครับ นะถ้าเราฝึกซ้อมเยอะฝึกซ้อมบ่อยฝึกซ้อมดีการตัดสินใจในพื้นที่สุดท้ายในโอกาสจบสกอร์มันเดี๋ยวมันดีเองอ่ะครับ อยู่ที่การฝึกซ้อมล้วนๆเลยครับ ทุกผลลัพธ์มันอยู่ที่การฝึกซ้อมนะครับถ้าฝึกซ้อมได้ดีทุกอย่างมันก็ดีเองนะครับ ฉะนั้นเราต้องไปเติมเรื่องของการซ้อมให้หนักขึ้นนะครับ สมมติเราซ้อมยิงประมาณ วันละ50 ลูกเนี่ยเราก็เปิ้ลขึ้นไป อีกเท่านึงอ่ะเป็นซ้อมยิงวันละ100 ลูก เนี่ยแหละ นะครับทำได้ไหมล่ะใช่ไหมฮะท่านต่อมาบอกว่าถ้ารักษาสกอร์นี้ไว้ได้มันจะยอดมากแต่ครึ่งหลังทั้งเกม ทำได้ก็ไปต่อเจอคู่แค้นแสนรัก ไม่รู้ว่าจะเจออินโดหรือว่าเจอมาเลดีนะครับแฟนบอลอยากให้เจอใครครับอินโดหรือมาเล แต่ใจผมอยากเจออินโดนะเพราะว่าจะได้ครบทุกรสชาติเลยนะครับการมาครั้งนี้ไม่เสียเปล่านะฮะเพราะมาเลแล้วก็เจอไปแล้วนะครับไม่อยากเจอละอยากเจออย่างอื่นบ้างนะครับเจออินโดบ้าง ท่านต่อมาบอกว่าครึ่งแรกดูดีกว่าประตูออสขาดความมั่นใจไปแล้วไม่กล้าบิวอัพเบอร์2ของไทยมีโอกาสเปิดหลายลูกขอแม่นๆหน่อยสปีดนักเตะไทยดูดีเลยครึ่งหลังรักษาโมเมนตัมเอาไว้แบบนี้ได้ชิงแน่นอน คือสังเกตเลยแบ็คด้านขวาเราจะเติมอย่างเดียวเลยส่วนแบ็คด้านซ้ายเรา เหมือนกับ ไม่ได้ไปอ่ะนะครับไม่ได้ไปเติมอ่ะนะครับบอลมันจะอยู่ทางด้านขวามากกว่านะครับ พิคเนตเบอร์2อ่ะนะ ส่วนใหญ่จะเติมไปทางสุดเส้นมากกว่านะครับต้องขอชมเชยครับเบอร์2เล่นดีครับ ชื่อพิคเนตลาหาวิวัฒน์นะฮะ แต่ว่าแก้ไขเรื่องจังหวะเปิดเข้ากลางหน่อยนะน้องนะ ต้องเปิดให้มันเนียนตากว่านี้หน่อยนะดู พี่อุ้มธีราทรเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับเขาเปิดยังไงเปิดอย่างนั้นแหละ เราเรียนรู้จากเขาก็ได้นะอยู่สโมสรเดียวกันให้เขามาสอนก็ได้นะครับ โอเคเราไปดูครึ่งหลังกันต่อครับ พอเริ่มต้นครึ่งหลังมาครับออสเตรเลียบุกหนักไทยแบบยับยับเลยครับไทยนี่ตั้งรับแทบไม่ทันนะ ต้องเคลียร์ออกเคลียร์ออกอย่างเดียวนะครับนะของหน้ายังเก็บบอลไม่ได้ครับ จนกระทั่งนะครับทีมชาติไทย ไปเสียใบแดงครับโดยเป็นน้องเบอร์6นะฮะไปเสียบสกัดออสเตรเลียแบบ ไม่น่าเสียบนะฮะบอกเลยว่าลูกเนี้ยไม่น่าเสียบนะฮะทำให้เสียใบแดงไปแบบ ง่ายๆนะครับทำให้เพื่อนเนี่ยต้องออกแรงเหนื่อยและยันออสเตรเลียไปอีกตั้ง20กว่านาทีฮะ นะครับแต่จนแล้วจนรอดครับออสเตรเลียก็ไม่สามารถทำอะไร ทีมชาติไทยได้นะครับโอ้โหถือว่าหัวจิตหัวใจของน้องๆเด็กทีมชาติไทยชุดบลูร็อค สุดยอดเลยครับนะฮะยกนิ้วให้เลยนะครับเก่งจริงครับ เอาชนะออสเตรเลียได้ 1-0 ครับโดยที่เป็น1ประตูที่ได้จากการสมนาคุณของประตูออสเตรเลียด้วยครับทำเข้าประตูตัวเองครับผมนะทีมชาติไทยมากับดวงจริงครับผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับรอพบคู่ระหว่างมาเลเซียหรือว่าอินโดนีเซีย ที่จะเตะใน ค่ำคืนนี้นะครับเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับก็ รอดูผลพรุ่งนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับว่าไทยของเราจะไปชิงกับใครนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยนะครับช่วยเชียร์ต่อไปนะครับ นะไปสู่นัดชิงชนะเลิศแล้วไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับถือว่า เป็นโบนัสแล้วนะครับถ้าได้แชมป์ก็ถือว่าเป็นโบนัสละถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรนะถือว่ามาสุดทางนะครับ นะดีใจแล้วครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตี๋ปั้นเพจนะครับแล้วเราวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ